หลังจากจบละคร
พอจบละคร
เราก็มาวางระเบิดกัน
ใช่พอจบละครปุ๊บก็มาสู่ช่วงวางระเบิด
นี่
อ้าววางอ้าวเดี๋ยว
คุณดาราท็อป
อ้าว
ใครเนี่ย
อ้าว
เมื่อกี้เล่นละครอยู่ด้วยกัน
อ้าวอาทิตย์ที่แล้วเขามาเป็นแขกรับเชิญเนี่ย
แขกรับเชิญใช่
เอานึกว่าไปแล้ว
ก็เจ้าของเวิร์กพอยต์เขาบอกว่าถ้าได้แอร์ก็ให้อยู่ประจำ
เป็นพิธีกรอีก งั้นอยู่เหอะ
หรือไงผมไม่แก้บน
ไม่ต้องแก้ไม่ต้องแก้
ไม่ต้องแก้นี่ถ้าทางพี่เด๋อมาเนี่ยผมว่าต้องมีใครออกสักคน
ไม่ต้องแก้
ไม่มีใครออก
ไม่มีใคร
ไม่มีใครออก
คือเรื่องของเรื่องคือพระไทยเนี่ย
หลวงพี่ไทยท่านไปบวช
หลวงพี่ไทยไปบวชที่ขอนแก่น
เดี๋ยวท่านกลับมาแล้วพี่เด๋อก็ไป
ไม่ไป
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 พิธีกรต้องสองคน
ต้องสองคน
เบิ้ลอีก
ผู้ชายมีผมก็มีพี่หนูแล้วไง
แล้วใครไปอ่ะ
สองคน
แล้วผมล่ะครับ
อ้าวพี่หม่ำด้วย
พี่หม่ำด้วย
คุณเนี่ย
ก็เป็นอันว่าพี่เด๋อจะมาอยู่กับเราทุกวันอาทิตย์ของรายการระเบิดเถิดเทิงนะเพราะฉะนั้น
ครับ เป็นประจำ
ใครที่จะทายว่าใครจะทายว่าผู้ถูกแป้งทายคุณเด๋อบ้างก็ได้
มันมาเป่างูบนนี้เหรอ
ทายได้นะครับเพราะว่าพี่เด๋อเนี่ยทายไปเถอะส่วนมากมาใหม่ๆเนี่ยจะฉมัง
นะคะ ทายคุณเด๋อบ้าง
แม่นเขาถามนิตาทำไม
มุกประจำตัว
พิธีกรเขานี่เขาเป็นจริงเหรอทำไมกระดุมติดไม่มิดน่ะ
แต่งตัวเหมือนกันหมด ผมเขาคุมโทน
เห็นว่าผมเรียบๆใช่ไหม
อ๋อ ติดไม่ได้หรอกพุงมันล้น
เพราะ ไม่ที่เห็นเรียบๆเพราะผมเพิ่งมาอยู่เกล็ดยังไม่ออก
อ๋อ
อ๋อ นี่ออกเกตแล้ว
พวกนี้เกรดออกหมด
เกล็ดนี่เกล็ดเต็มตัวเลยเกล็ดทั้งตัว
มา เลยอ่ะ
มาว่าเรื่องของเราเลยเดี๋ยวไม่เลิกเดี๋ยวไม่เลิกเราสัญญากันแล้ว
ใช่เรื่องน้องท็อป เดี๋ยวไม่เลิก สัญญากันแล้ว
อ้าวให้คุณท็อปเลือก
เลือกเลยใช่ไหมคะ
ป้ายข้างหลัง
ใช่ 4แผ่นป้ายท็อปจะเลือกให้ใครก็ได้นะครับ
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวขอตัวทางนี้หน่อยได้ไหมคะพิธีกรหนูจะ
ได้
เรามาดู
มาสลับแบบไพ่
อ๋อได้
ไม่ค่อยได้ใช้12 plus
อ๋อฮะ
ให้อยู่ที่
ไปเครื่องสำอางอารอน
เครื่องสำอางอารอน
นี่แหละ
นี่
นี่
แอโรไลเนอร์ เฟรช
ตัวไหนดี น้องใหม่น้องใหม่
น้องใหม
ไม่ให้
่ เอาไม่ใช่เหรอ
ไปอยู่ลี
ล
รุ่นีเก่า พี่หนูไปนี่เลยไปปูกับปูรถกระบะ
แอโรไลเนอร์เลยไปขวาง
อะไรนะ
ปูรถกระบะ
เลยแอโร
ไปปูไหน
ปูรถกระบะลืมนั่นน่ะสิ
โอ้ช่วยด้วยแอนจ๋าช่วยด้วย
อ้าว ทำ ทับ
เปิดอารอน
อารอนก่อนมานี่อารอนอาไม่ร่อนเดี๋ยวหลานร่อนแทน
แควก
ผมไม่ลั่นผมลุ้นได้ไหมลุ้น
มาดูซิจะกี่ลูก
ดูนะดูที่ว่า
อันนี้ของคุณหม่ำนะ
ท็อปช่วยยกกลางหน่อยดู นี่ของคุณมันใช่ไหม
ไอ้ สอเรียก สอเรียก เรียก
โอ้5 เม็ด
คุณหม่ำ5 ลูก
คุณหม่ำ5 ลูก
ไม่มากไม่น้อย
กำลังดี เบอร์ 5กำลังดีเพราะมันเป็นเบอร์ฉลากประหยัดไฟ
กำลังดี
นี่
ของพี่หนูผมเองพี่หนู
นี่ ของหนูไม่ต้องขยันหรอกเขาให้อยู่แล้ว
ของพี่หนูผมจะต้องการดูผมต้องการดูของพี่หนู
มาหนูจับฮะ
ได้
อ้าว
เฮ้ย
ไม่ใช่นั่น
อะไร
เสื้อเขา
นี่เดี๋ยวกันแฟนเข้ามาไปเที่ยวดึง
นี่ ใช่สิเห็นของอะไรเขาบึ้มบั้มปูไม่บึ้มขนาดนี้นี่
อย่านะ
เฮ้ยเป็นพิธีกรอย่าล้วงกระเป๋าเลยพี่
ผมนักเลงอ่ะ
ออก
ใครบอกผมเป็นพิธีกร
ดู
อ้าว
เสียงทุกคำ
โอ้ยบาน
เอาแล้ว
ดี เมื่อกี้ได้เป็นพี่หนูสลับมา
สองเอง
เอาเฟสก่อนเฟสของใคร
เพรสก่อน
หนู
ของเขาเอง
เฟสของน้องท็อปนะครับ
ของน้องท็อปเขา
ของน้องท็อปมาดูซิว่าเฟสจะมีกี่อัน
อันนี้หนูเก็บจะไปให้
หนึ่งเยอะ
แม้
แวบแวบแวบ
เด็ก นี่วันนี้ท่านจะดูปลาบึกชุบแป้งทอด
เพิ่มแป้งอีก2 โล
ไม่ใช่ดึงชวบชวบ
โอ้ มาสรุปกันเลยดีกว่าใครโดนเท่าไหร่บ้างนะคุณหม่ำโดนไป 5 ลูก
มันคนเราหญิงชายทั้งหลายแหละ
คุณท็อปหนักสุด7 ลูก
7 ลูกพี่เด๋อ 3 หนู 2 พี่ตั๊ก 1ไม่แน่ไม่แน่ใครจะรู้ว่าคนสวยอย่างพี่ตั๊กโดนแป้งอีกก็ได้
คุณเด๋อ 3 คุณหนู 2คุณตั๊ก 1